สวัสดีครับพบกับเต้เต้
ดื่มเกินวันละสองขวดมันสินี่
ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง sound check อยู่ที่
ยังก็หลับยังมันสิกระตุ้น หัวใจเกินไป
ทำให้หัวใจเต้นเร็ว
ชัยภูมิแก้งค้อครับ
หัวใจเต้นเร็วหัวใจ
เออ
งานอยู่แก้งค้อ
สั่น
กินมาสิว่า
งานฟรีพี่น้องคนหลายหลาย
จุบอยู่จังได
โอ้ของฟรีมาไปไม่ใช่เลยแม่หา
เขาเจ้าไปยึดฐานแต่แต่สิบแปดปีว่าท่านแล้วคุณ
ไปเอาวันสมบูรณ์ที่ไว้แล้ว
ของอุ๋งอิงก็จะดื่มได้ก็วันหลังวันที่สิบสาม
สิบสามไหน
ถ้าเนี่ย
สิบสามกรกฎาคม
กินก่อนบ่ได้บ่ค่ะ
กินบ่ได้ แต่พี่มอนอิงเอามาให้ฟ้าหนึ่งก็จะน่ะ
เครื่องนึงก็ได้บ่
อีลากิน
เอาตัว
อ่าอีลากินสมเกาหลี ตันกูจับสมบูรณ์ที่อะไร
เออ
ไม่เมื่อออกให้กินอันนี้
กินหยัง
แล้วยามกับพระลุงไฟลาย
โอ้
สวยงามตาม มึงวายยังก่อนหมอนอิง
ยังของหมอเอง
วายยังก่อน
อีพาลูกพาเมียเจ้าไปกินไปไร
ไฟไล่มันน้ำยาปรับผ้า
อ่า
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ขันบอกเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมันเครียดเลย
เนี่ยตัวจะเขาบอกเรื่องลูกเรื่องเมียจะได้หนาเวทีห้าแม่เฒ่าเขานั่งบนตุเหรียญเนี่ย
เขาทำไมสด
ตัวหัน
อุ้ยแม่เถาบ่กล้ามาไกลปานนี้ดอก
เอ้ยลองเบิ่งเฉยอย่ามาเนี่ยมันมีเมียอยู่คุมหม่องนี่
ชัยภูมินี่บ้านมันได้นี่
เนี่ยเนี่ยข่อยอยู่ไสยภูมิเนี่ยเฮ็ดงานธนาคารอยู่น่ะ
เตี้ย ป้าด
บ้านธนาคารไหนเวอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำตาหล่นบนที่นอนค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แผนกบัญชีบ่
ว่า
แผนกไหนวะ
มาแม่
แผนกเขาผสมปูน
สั่งธนาคาร
พอสั่งแล้ว
ใส่
ลูกชายข่อยเจ้าฮู้จักลูกชายข่อยเลยเจ้าสิหนาว
ฮะ
มันเห็นอยู่สถานีตำรวจ
ป้า
นะ
ดเสียงานหยังล่ะ
มันดมกาวอาละวาดตำรวจเลยจับมัน
เอาพี่น้องมาหอดมาถึงกันแล้วนะครับขยับขยายเอากันเนอร์นะครับหาบ่องนั่งบ่องเศร้าที่หมอหมอ นะฮะอย่าไปยืนออยู่หันนะครับทั้งนี้
อันพี่น้องผู้อยู่นอกประตูโค้งไอ้ที่เขามาได้ยาเหรียญโตแล้วมันไม่มีหมองปูซาน
ขอบเตียงและที่นอน ขอด้วยขอโทษ
เออ
ทางด้านนี้บ่บ่ครับเด้อนี่
น้ำตาหล่นบนที่นอนค่ะ
จันเตาน้ำตาหล่น
มันมันไม่เกินอย่าบอกค่ะ
ไม่มีไม่มีน้ำตาหล่นบนที่นอน
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงที่เครื่อง
แล้วหนูบอกถึงก็บอกผิด
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เขียนมาให้รักแต่อายเพราะรักความจริงจริงทีเดียวบังเลยคือน้องต้องแต่นั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไปแค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยแต่ซื้อน้ำตาไหลบนสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแย่พอนอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลงจ้า เจอคนเดินคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยหลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากความรักนั้นช่างก็จะคอยพี่จ้าอย่าปล่อยให้เราคอยอกตรอง พึ่งตรงนั่งทนเอาไว้ พึ่งตรงนั่งทนเอาไว้รักใครรักก็บอกว่าผู้เธอได้เจ้าแต่มันแก่นไม้รักแต่อายพอรักพบจริงจริงทีเดียวบางเลยคือน้องสองแต่นั้นมันคือตัวพี่นะพอเราพี่หยุดไปแค่เขาทนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลมอนสู้เมื่อเต็มห้องเลยที่นอนแกพอนอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลองจ้า
เสียงปรบมือ ปรบมือดังๆให้กับศิลปินสาวท่านนี้ครับ
เอออยากว่ากูกับเหมือนน่ากินกับเจ้าเวอร์
หาแม่เฒ่าเบิ้ง
กูหังเหลือยุทธงเดียว
พยานแม่เฒ่าคอยมากกว่าเป็นกระเทย
ระบบเสียงเป็นไงลูก ได้ยัง
โอเคค่ะ
โอเคโอเค
อีกเพลงหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่ะมาอีกหนึ่งวันหนึ่งเพลง ยังเหลือยังเหลือเวลาอยู่
เอาผลงานเพลงเพลงหวาน
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
แหม อ๋อ
ผ้าแดงของไทยค่ะ
เอาจังแล้วหลักฐานไม่แล้วละบัด พระแดงพูดอะ
แพ้เออ
เมื่อกี้ด้านหน้ามีแม่แม่คนไหนที่ยืนรอน้องอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้นี้
คุณแม่
เพลงนี้อาจจะมีลิขสิทธิ์
ขอบพระคุณคณะทานแม่ครัวนะครับวันนี้มาหวาน
นี่
ให้จน
เพลงอาจจะบ่เต็มเพลง
เออเดี๋ยวนี้บอกผูไม่มีคนตำเหนาเต็มกระมัง
ลบลิขสิทธิ์พยายามลบลิขสิทธิ์ได้มาก
ยังว่าฝันเพียงประโยชน์อย่างนี้
เวอร์ เวอร์
เอาเพื่อนกับย่านฝันยากกะลา
เอาเอาเห็นอาจารย์เมื่อกองคือจะนั่งหลับอยู่บนเส้าเนี่ยนะ
เอามาตาตี
นี่
โอ้ยคือว่าไอ้เพื่อนจัง
เอาอาจารย์เต๋ามิตาต่อเตาเนี่ย
แน่นอน
ตาตี
เออ
เออมาของกับมาของที่ตี
ไม่ยังอีก
เออเนี่ยมันจะซื้อมาอีเวอร์เนี่ย
โอ้ยงานไม่หากินเล็กน้อย
ที่ลีน่ะเชี่ยให้ไฟมือนี่
เขาว่าเขาว่าท่านบรรลุนิติภาวะเนี่ยน่ะนะ
เออไอ้บบัดรู้บัดรู้สติ
ไอ้อย่าง
บ้านเรางานขาของงานบรรลุ
อันนั้นมันหมาพันปักหรอก
ว่าบ่มีเฮงบ่มีเฮงเป็นก้อเป็นก้อไปแล้วก็คุ้มเดา
มันเป็นเก้า
ก็บาปลูกคอย
น้องเต๋า
โอ้ย
น้องเต๋าตายอี พ่อกับว่าเป็นเจ๊กแม่กับว่าเป็นเจ๊ก ลูกเกิดมาเป็นอย่างว่า
พ่อพ่อแม่เวอร์คือมันคือหมอพรทิพย์แต่จ้ามื้อนี้บ่ไปพาศพบ่
ไม่ได้พาศพอะไรจ้า
เนี่ยอย่าง
ตายอย่างมึง
กินอิ่มแล้ว
เฮ้ยกันหมอเป็นจริงกันกูป่วยกูกันใจตายรวดละ
กู
เพื่อย้อนสัญญาที่โมที่ลงคือน้องหาดใหญ่แต่ก็เห็นคือว่าบ่ได้ ผาแดงไอหาดใหญ่สายแดงคิดฮอด อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยัน อย่าเกินห่วมกันอย่าเกินว่าแม่ สิป้อนแห่บังไฟเพื่อก่อบุญไปถวยพญาแทน
สำหรับพี่น้องที่ยืนออกกันอยู่ทางประตูโขงออกมาทางด้านนี้เด้อทางทางสวมลำไยยังว่างอยู่นะครับ
ทางที่ยังกว้างหลายเติบ หาพี่น้องพระปูสารหลายยกแต่มันเต็มแท้ๆเขาไปนั่งในโรงครัวน้ำข่อยกันในด้วยแม่งมันหลายหลาย
เมื่อบุญบังไฟบ่ลืมดอกอายลืมฟังน้องหา เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น ด้วยสัญญาที่โมที่ลงคือน้องหาดใหญ่แต่ก็เห็นคือว่าบ่ได้ ผาแดงไอหาดใหญ่สายแดง คิดออดผาแดงน้ำไอฮักแองแต่สุดทางฝัน อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยัน อย่าเกินห่วงกันอย่าเกินว่าแฟน ที่ก่อนแม่บังไฟเพื่อต่อบทงานยังแข็งรอผูกสายแน่นผ้าแดงของน้อง แดงของน้อง ขอบคุณค่ะ พอนั้นมาเจ้าเพลงว่า ขอบพระคุณค่ะ
ที่แรกไปฟังบ่คักเด็กพอพอหลอด ใครว่าเป็นผาแดงนักอ้ว
อ่ะ บ่แม่น
อันนี้เป็นผาแดงนักไอ
เออผ้าแดงของน้อง
อันนี้ว่าผาแดงนักอ้วกูรู้ไปใส่
คนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้
จังซี่
ใจ
กูรู้อยู่พูน
แก้งคอชัยภูมิ
โอ้ยป้าจะสารากูรู้ตัว
อันอันนู้นนี่มันคุณลูกไม่อย่างเอา
ไม่อย่างเอา
เอา
ไม่อย่างเอา
ร่วงคักๆนี่เลย โอ้ยเราก็ที่นี่เนี่ย
โอเคครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝาก
แมว
เป็นบ้าอยู่เล่น
ไว้ส่ำนี้